สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพีทอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะ ตัวนี้เป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะฮะ เป็นรุ่น Toyota Hilux Tiger D4D Common Rail นะคะ ตัวนี้ปี 2006 ครับ ปีสุดท้ายโฉมสุดท้ายก่อนที่จะมาได้เช้นเป็น Vigo นะฮะ เป็น Tiger ตัวสุดท้ายเลยเครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครสนใจนะ ราคาตัดสด 279,000 บาท นะเกียร์ออโต้ขับดีมากครับ ช่วงล่างดีนะตัวนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยเป็นปี 21 นะครับนะดอกยางเป็นตัว Bravo Maxxis นะครับ เป็นยาง AT นะฮะเป็นตัวขับ 2 นะฮะซื้อว่า 4x2 นั่นแหละ เป็นรถยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ก็ยังดีอยู่นะครับเครื่องก็ยังดีนะช่วงล่างก็ยังดีนะตัวนี้นะตัว body เนี่ย นะก็ยังสวยๆให้เลยนะฮะตัวนี้ขายตามสภาพนะฮะตัวนี้เป็นรถที่เรา turn เข้ามานะใครสนใจรถกระบะไว้ ใช้งานนะครับ ใช้งานในไร่ในสวนหรือว่าให้ คนงานใช้นะฮะ ขนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะตัวนี้ตอบโจทย์เลยราคาไม่ถึง 300,000 นะฮะซื้อสดนะฮะ 279,000 บาทเท่านั้นเอง นะ ก็ต้องบอกว่าสวย นะ แม้ปีจะลึกหน่อยนะแม้อายุอานามจะ เยอะหน่อยแต่ว่ารถเนี่ยก็ยังดูดีดูสวยงามนะฮะเป็นตัวกระบะแคปยกสูงนะฮะ ใครอยากได้ไว้ให้ลูกน้องใช้งานหรือว่าใช้งานในกิจการต่างๆนะฮะ ที่ต้องการ ลุยๆหน่อยนะฮะ ก็ต้องเอารถประมาณนี้ไว้ใช้งานนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียดายนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ body มันทนกว่ารถสมัยใหม่ด้วยนะฮะ เพราะว่า จากการผลิตเนี่ยนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่า body แข็งนะฮะ body แข็งซัสซีดีแข็งนะฮะ ก็ตามสภาพนี้นะครับนะใครได้ไปก็ได้สภาพนี้ไปเลยนะครับ ราคาตัดสดเท่านั้นนะครับ 279,000 บาทนะฮะ คือขับใช้งานได้ปกตินะครับภาษีพรบต่อเล่มมีครบนะฮะ ใครสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามานะนานๆจะมีรถราคาถูก สภาพสวยนะเข้ามา ให้รีวิวนะครับ เป็นไทเกอร์นะฮะ D4D นะฮะ ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์อัตโนมัตินะฮะเป็น ตัวเครื่อง 2005 นะครับ นะให้ดูภายในก็ยังดูแน่นดูดีอยู่นะครับดู firm อยู่ นะเป็น cab นะ พวกเบาะพวกอะไรนะเราก็ขายตามสภาพนี้เลยนะครับลูกค้าเข้ามาดูรถหรือว่าชอบยังไงก็ ลองโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเน้นย้ำนะฮะตัวนี้ซื้อสดอย่างเดียว นะเพราะว่า อายุรถเนี่ยนะครับปี 2006 นะฮะก็ ไม่สามารถที่จัดไฟแนนซ์ได้นะใครที่มีงบอยู่ budget อยู่ ประมาณนี้นะครับหรือว่า อยากได้รถนะครับไว้ ใช้ในธุรกิจนะฮะ ขนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ผมลองขับมาแล้วนะฮะตัวนี้ขับดีนะฮะสีภายนอกภายในก็ เจ้าของเขาน่าจะเก็บงานมานะครับทำมาแล้วนะฮะ เพราะว่าสีก็ยังดูเงาดูฉ่ำอยู่นะฮะ รถอายุรถจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าสภาพนี้ยังสวยอยู่เลย นะฮะอันนี้ให้ดูในส่วนของห้องเครื่อง นะครับห้องเครื่องก็สะอาดนะครับไม่เยิ้มไม่หยดนะตัวนี้นะครับ ขับมาร้อนๆนะฮะมาจอดไว้ก็ ถือว่า ไม่มีหยดนะไม่มีหยดไม่เยิ้มเลย นะครับหม้อน้ำก็เป็นมีเนียมแหละนะครับ อัตราเร่งพวกเครื่องพวกอะไรก็ดีนะครับขับออกตัวได้ดีนะฮะ ก็เป็นว่าใครสนใจนะครับตัวนี้นะฮะเป็นกระบะแคปนะฮะ เป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะฮะถ้าหากสนใจก็ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะฮะ แจ้งลูกค้าก่อนนะเพราะว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะฮะ บางท่านอาจจะหารถกระบะผ่อนถูกๆ 1,000 2,000 3,000นะฮะ แต่ด้วยอายุของรถมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะฮะดังนั้นซื้อสดอย่างเดียวนะฮะลูกค้าก็ต้อง นำเงินสดนะฮะมาชำระเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาไม่ถึง 300,000 นะครับ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็โทรเข้ามา 096-149-9985 นะฮะกระบะแคปออโต้ปี 06 นะฮะ ปี 2006 เป็นตัวยกสูงขับ 2 นะฮะ Toyota Hilux Tiger D4D นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยอยู่นะบอดี้นอกในก็สวย นะเครื่องก็ยังดีไม่หยดไม่เยิ้มนะฮะเครื่องแห้ง นะครับก็ยังดีนะฮะเอาไว้ใช้งานก็ ขับง่ายด้วยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะก็ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะฮะไม่เหนื่อยไม่ ต้องลำบากเลี้ยงคลัตช์นะฮะ สีบอลทองนะฮะบอลทอง standard เลย นะ ในรุ่นเขาก็เป็นรุ่นท็อปแหละนะครับตัวนี้ก็ท็อปสุดในรุ่นแหละนะครับ นะเป็นตัวขับ2เท่านั้นเองนะฮะใครสนใจไงก็โทรเข้ามานะย้ำราคากันทีครับตัดสดนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เป็นรถปี 2006 นะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะไม่เช่นเป็นวีโก้นะฮะ ก่อนที่เป็นวีโก้นะครับราคา 279,000 บาทนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ 0961499985 นะฮะ คันนี้เป็นรถเทิร์นเข้ามาขายตามสภาพนะฮะ ก็ อยากให้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะฮะรถคันนี้ก็ ยังสวยนะฮะยังสวยยังเดิมนะฮะ ตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไปนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะฮะใครสนใจก็ ชำระเป็นเงินสดหรือว่าซื้อสดตัดสดไปนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ